พี่น้อง เบิ่งหม่องนี่ยายศิริพรหักแล้วโยนออกมาไว้ข้างนอกพี่น้อง เบิ่งหน่อมัน พวกเจ้าสะออนบ่ สวัสดีจ้ะพี่น้องเพื่อนๆ <laughs> ชาว FC ทั่วโลก <laughs> บ่ได้เน้นนะคะ ทั่วโลกนะคะ มาเด้อพี่น้อง มาเก็บหน่อไม้ฝรั่งรอบสองพี่น้องจ๋า ขณะนี้เป็นเวลาทุ่มกว่าเด้อพี่น้องจ๋า ยังแดดจ้าอยู่จ้าพี่น้อง เขายังบ่ตัดจ้าพี่น้องจ๋า เขายังบ่ตัด <laughs> มาเบิ่งกันพี่น้องว่ามาเบิ่งสิได้บ่มื้อนี้นะคะ มาลังออกพี่น้องจ๋า มาเบิ่งเด้อค่ะเด้อ พุ้นล่ะพี่น้องเห็นบ่ ผัวยาวสากลากอยู่ พวกเจ้าเห็นบ่ ผัวยาวสากลากอยู่ คนสวนยังบ่ตัดเด้อพี่น้อง เบิ่งดูผัวยาวสากลากอยู่จ้ะ โพดพุ้นน่ะ เบิ่ง เบิ่งพี่น้อง พุ้นน่ะ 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 ร้านสากลากอยู่จ้ะ เขายังบ่ตัดพี่น้องจ๋า พุ้นล่ะ บู๊ย งามคักหลาย ผัวทั้งพุ้นเนาะค่ะเนาะ หลายคัก เห็นบ่พี่น้อง มื้อนี้ยายศิริพรเอามีดมาอยู่จ้ะเด้อ เห็นบ่นี่ หน่องามๆนี่ เห็นบ่ หักกัวโลดพี่น้อง เห็นบ่ นี่ หักกัวเลยนะจ๊ะ บ่ได้เอาไม้อันมีดเสียบยากพี่น้อง <laughs> มาเด้อจ้ะเด้อ เห็นบ่นี่พี่น้อง เห็นบ่นี่ อวบๆเลยจ้ะ นี่ พุ้นล่ะ อุ้ย พุ้นล่ะ หักกัวบ่นึง <laughs> เบิ่งหน่อมันพี่น้อง เห็นบ่จ้ะ ยายศิริพรสิหักเอาในกอเด้อพี่น้องเด้อ บ่ไปเอาข้างนอกดอกนะคะ นี่ เห็นบ่ อึ๊บ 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 อุ้ย หักยากแท้พี่น้อง นี่ ได้มาสองหน่อแล้วจ้ะ เห็นบ่พี่ นี่ เห็นบ่พี่น้อง ตัดเอาเนาะจ้ะเนาะ เห็นบ่นั่น ตัดเอาจ้ะ ตัดเอาก็ได้แต่ยอดพี่น้องเอ้ย โอ้ยเนาะ เห็นบ่จ้ะ เห็นบ่ งามๆ นี่ล่ะ งามๆเลยจ้ะ หักเอา เอานะคะ สองหน่อ พุ้น เห็นบ่พี่น้อง สองหน่อจ้ะ โอ้ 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 หักยาก หักยากมึงเนี่ยว่ะ นี่ได้มาแล้วอีกสองหน่อจ้า ฟาดเบิ่งหน่อนั่น เบิ่งใหญ่พี่น้องเนี่ย เดี๋ยวได้พี่น้อง นี่เอาได้จริงด้วย หน่อใหญ่เพื่อนๆ พี่น้องเอ้ย แล้วเบิ่งพี่น้องอยู่ในกอแห่งหน่องามจ้ะ เบิ่งนะ ในกอเต็มอยู่ค่ะพี่น้องค่ะ มาเด้อ เก็บซอยกันแน่จ้า เบิ่งพี่น้อง เป็นแปลนนี่จ้ะเด้อ พุ้นล่ะ หักโกะพี่น้อง โอ้ หักบ่ออก <laughs> หักบ่ออกพี่น้อง บักใหญ่หักไม่ออกเลยนะจ๊ะ เออ เอาคือหักบ่ออก ตัดเอาก็ได้พี่น้อง พุ้นล่ะ ตัดเอาจ้ะ พี่ เนี่ย โอ้ พุ้นล่ะ หักกัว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  อีกสามหน่อนะจ๊ะ งามๆจ้า ว่าพี่น้อง งามบ่จ้ะ งามบ่ พุ้นน่ะ เก็บแป๊บเดียวน่ะพี่น้องดู เก็บต่อจาก พุ้นล่ะพี่น้อง <laughs> ยายศิริพรหักโยนออกมาไว้จ้ะ <laughs> งามบ่พี่น้อง <laughs> มาเด้อ มาเด้อ เก็บซอยกันเด้อจ้ะเด้อ เก็บหน่อไม้ เก็บหน่อไม้กำลังออกหลายคักจ้ะ กำลังออกหลายคัก สุดยอดเลย พุ้นล่ะ ได้หลายแล้วจ้ะ เบิ่งลำมันจ้ะ เบิ่งลำมันพี่น้อง เป็นหน่อไม้เผาแล้วเด้พี่น้อง เบิ่ง ว่า ลำบักยาวหนึ่ง ยาวแล้วเบิ่งเนี่ย คือหน่อไม้ฮวกบ้านเฮาเด้พี่น้อง มันงามหลาย เบิ่งแน่ เบิ่งแน่ โพดพอพวกเจ้าว่า ลำหน่อไม้ <laughs> ลำมันหน่อไม้บักใหญ่หนึ่งพี่น้อง <laughs> พวกเจ้าว่าจังใด ลำใหญ่หลายเข้ากล้องก็บ่เบิด ยายศิริพรบ่ได้เอากล้องมานะ บ่ได้เอาขากล้องมาพี่น้อง เบิ่ง เบิ่งลำอันนี้แหม เบิ่งเนี่ย ลำหน่อไม้แหม ส่ำหน่อไม้ฮวกบ้านเฮาล่ะพี่น้องเอ้ย เบิ่งกว่า ส่ำหน่อไม้ฮวกละกนจึ้งปึงอยู่ <laughs> มันลำยาวแล้วพี่น้อง เบิ่งเนี่ย สะออนบ่จ้ะ สะออนบ่ โพดโพ <laughs> ว้าวว้าวบ่ <laughs> ยาวหลายสิได้ตัดเอาเด้อนะพี่น้องเอ้ย ว่ายาวคักยาวเนี่ยสิหั่นเอาจ้ะ ใส่ถุงบ่เบิดดอก ใส่ถุงบ่รอดจ้ะ ถุงใหญ่ อันใหญ่โพด เบิ่งพี่น้อง ยายศิริพรหั่นออก มันยังอ่อนๆอยู่เด้พี่น้องจ๋า เบิ่งเนี่ย เนี่ย เฮ็ดบั้งข้าวหลามได้เลยเด้อจ้ะเด้อนี่ เฮ็ดบั้งข้าวหลามได้เลยพี่น้อง เห็นบ่ นี่ หั่นออกไหม อ่อนๆอยู่เด้ อวบๆเลยจ้ะ นี่ท่อนมัน เฮ็ดบั้งข้าวหลามได้บ่พี่น้อง มันลำใหญ่หลายเบิ่งเนี่ย นี่ใหญ่มาเฮ็ดบั้งข้าวหลามได้เลยจ้ะพี่น้องจ๋า ว่าสุดยอดเลย เฮ็ดบั้งข้าวหลามได้จ้ะ นี่มันที่เป็นป่าลำใหญ่เด้พี่น้อง เห็นบ่ ข้างในมันน่ะ เห็นบ่ ป่ามันลำใหญ่มากเลยจังซี้ เห็นบ่ เป็นบั้งข้าวหลามบ้านเฮาเลยล่ะคือ เนาะ เพราะว่ามีเหยื่อพร้อมล่ะคือ นี่เห็นบ่ เป็นบั้งข้าวหลามได้เลยจ้ะ นี่นะพี่น้อง เอาส่ำนี้ก็พอละจ้ะ ขี้คร้าน หลายโพดเต็มป่าอยู่ ส่ำนี้พอกินแล้วจ้ะ ขี้คร้าน เอาไว้เฮ็ดไว้กินงวดหน้าเนาะค่ะเนาะพี่น้อง พุ้นล่ะ เข้าป่าทางในก็หลายเด้พี่น้อง สั่นซากลากอยู่จ้ะ แต่ยายศิริพรพอแล้ว เมื่อย <laughs> กินบ่หวาดบ่ไหวดอกจ้ะ ทางในน่ะหลายหลายซาบลาบอยู่พี่น้องเอ้ย ป่าหน่อไม้เด้อจ้ะเด้อ ยายศิริพรบ่เก็บอยู่ข้างนอกดอก ขี้คร้านเอา เอาในกอไผ่เอาจ้ะ พี่น้องจ้า <laughs> สิเซาให้เราละจ้ะ เพราะว่าบ่ไหว <laughs> บ่ไหว บ่ไหว <laughs> เอาบ่ไหว หน่อไม้หลายโพด <laughs> หน่อไม้หลายโพดพี่น้อง จังใดก็ขอบคุณพี่น้องเด้อค่ะเด้อ ที่มารับชมนะคะ Merci à tout le monde, mes amis français เนาะค่ะเนาะ นั่นล่ะ เมื่อยแล้ว เอาพอกินก็พอ ไปต้มไปซื้อ มันหลายโพดพี่น้อง เข้าไปทางไหนน่ะหลายหลาย ส่วนหมู่มีมาเก็บก็มีผู้ใดมา มีแต่หมู่ขี้คร้าน เมียฝรั่งก็ได้ <laughs> เมียฝรั่งขี้คร้านเก็บหน่อไม้ <laughs> ยายศิริพรคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวก็เลยมาเก็บผู้เดียวพี่น้องจ๋า หลายคัก เอาบ่หวาดบ่ไหว เป็นป่าอยู่ นั่นล่ะ เฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งเนาะจ้ะเนาะ จังใดก็อย่าลืมเด้อค่ะเด้อ ชอบคลิปก็กดไลค์ กดซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้แน่เด้อค่ะเด้อ คันบ่รบกวนก็กดแชร์ให้ก็ได้เด้อค่ะเด้อ ให้ชาวโลกได้รู้ <laughs> อยู่ฝรั่งเศสชนบท โอเค ขอบคุณทุกคนค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะพี่น้องค่ะ นะคะ มีประโยชน์แน่ บ่มีประโยชน์แน่ก็เบิ่งเอาโลดนะคะ โอเค ช่วงนี้หน่อไม้กำลังออก เฮ็ดให้เบิ่ง โอเคนะคะเนาะ กลับบ้านก่อน พ้อกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย เลิฟทุกคนนะคะ เลิฟๆ ค่ะ เบิ่งพี่น้อง ซากลากอยู่ เขาบ่ได้ตัด คนสวนบ่ได้ตัดจ้ะพี่น้องจ้า เบิ่ง มันยาว เต็มอยู่พี่น้องเอ้ย คักแน่บ่พวกเจ้าว่า หน่อไม้ฝรั่งเกิดอยู่ที่ทั่วทีปทั่วแดนเด้อจ้ะเด้อ เอาบ่หวาดบ่ไหวพี่น้อง โคตรน้ำพี่น้อง เก็บบ่ไหวแล้วจ้า